ครูตั้มนครินทร์เช็คซาวด์ แต่ว่า เอาซะเล่าไปบ่เป็นเลยนะครับเมื่อกี้หน้าเวทีนะครับ อุ๋งอิ๋งแจกเสื้อนะครับเสื้อก็เป็นเสื้ออุ๋งอิ๋งใส่ใส่ใส่คนโชคดีเอาเอามาเบิ่งเบิ่งนี่โทษครับเอามาเบิ่งปาดคือมันโชคดีแท้นี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
งามบ่งามบ่
โอ้ย สองร้อยขายบ่ห้าร้อยขายบ่พันหนึ่งขายบ่บ่ขาย <laughs> โอ้ก็สิแยกมาได้เอาชีวิตเขาแลกเลยนะเมื่อกี้นี่ <laughs> เอ้า อันนี้ก็ได้คือกัน
ได้คือกัน
ปานมานำกันคือโชคดีแท้
น้ำกันมาน้ำกัน
แม่นคือกันอยู่บ่ใส่เบิ้ง
คือกันคือกัน
โอ้
คือกันครับคือกัน เอามายืนน้ำกัน
โอ้ย ผู้โชคดีโอ้ยสุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
งามบ่ครับงามบ่
ครับงามงามงาม
ว่าสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งอีลาเช็คซาวข้าวหนึ่งนี่คือ คู่ปรับครูตั้ม
แม่นครับ
เดี๋ยวสิมาเบาสู่ฟังหลังอีลาเซ็กเพลงนะครับ
ครับผม
และสายลมลอยยังห้อยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายรอยเรียมคืน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมาไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก่น้ำดูทางบ่เห็นไง เบิดอะไรใจท้อท้อยอมือ เช็ดน้ำตา น้ำแฟนแฟน โอ้ย
มา ทั้งคุณกระมวลมาทั้งคุณมาทีเอา แม่ติ๋มแจกเสื้อเออเออ เฮ้ยนายไปที่ เฮ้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  เฮ้ โอ้มวนหลายพี่น้องปานกูเฮา ผู้โชคดีนะครับผู้โช ม่วนขนาดเลยมื้อนี้ <laughs> เออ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 สุดยอดสุดยอดสุดยอด เมื่ออุ๋งอิงใส่แมสให้พี่หมอนอิง เออเออ ซาวเช็คเด้อพี่น้องซาวเช็ค
พี่จ้าเดือนที่พี่วังเดียวว่ามามาเพื่อไม่เมาเล่นเราก็สนหากคนตอนออกมาก็หัวหลังเธอก็ยังโทรหาบ่มีว่าแม่นักเธอเต็มบันไดจนเก้าทุ่มแล้วมันเศร้าได้โทรเอามันมาแต่ว่าลาคุณพี่ไปใส่แต่ว่าลาคุณพี่ไปใส่น้ำก็นั่งให้ลิ้นอยู่น้ำเปล่าอายอยู่น้ำเปล่าอาย การของละการของแมวได้ ของละการของแมวได้เลยถึงใจไอ้บอดเลยเนื้อหรือเปล่าเลยน้องก็ไม่เคยสายตาเธอแล หักอย่างนั้นก็คือไอ้นะแต่สายหัวเราคอยพูดนะแต่เช้ายันบ่ายเสียเสือหรือว่าบุญของเราบ่มีหรือว่าบุญของเราบ่มีเหลือให้พี่วางดีวางหัวเหลือให้พี่วางดีวางหัวมาบ้าเพื่อไม่เบาเลยเต่าว่าสนหากลำก็หลังว่าก็หัวหลังเธอก็ยังโทรหาบ่มีว่าเว้นทั้งเธอเส้นมันได้จนก็ทุ่มแล้วแต่เราได้โทรเอามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำจะน้ำอยู่น้ำ
สุดยอดเลย ความหักความแพง
ไป
ความหักความแพง
แจกแล้วเปิดเพลงยังพี่น้องครับ เปิดแล้วมองไปครับพี่น้องครับกับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด
เอ่อ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อนี้
สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญ
ผมมาหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ปรางกูนะครับ
ร่วมกับเครื่องดื่มโสมโอที
มาตอนนี้เมื่อกี้นี่นะครับ
ดีเพราะมีซิงค์และแอมเพทีวิตามินบี
เมื่อกี้ครูตั้มนครินทร์ ขึ้นไปเช็คซาวด์นะครับ
ผสมสารสกัดจากโสม
ก็พอดีมีไอ้ซ้ายคนหนึ่งนะครับ
เราทำการแจกเครื่องดื่มโสมโอที
เพิ่นบอกว่าตะกี้นะครูตั้มกับเล่าเนี่ย
ฟรีคนละหนึ่งขวดครับเดินไปรับได้เลยนะครับมากันสองสามแถวพี่น้องครับ
เป็น เป็นคู่ปรับกันเลยในการเดินสายประกวด
แต่กติกาก็คือเราจะแจกเฉพาะอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ฮะ คู่ปรับเลยนี่ คู่ปรับในการเดินสายประกวดสวัสดีครับไอ้
นะครับสิบแปดปีขึ้นไป อย่าใส่นิดหน่อยไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสาวน้ำยืนถามไหมแน่
ให้พี่น้องไปรับเองครับ
เอาเอาถามเลย มาแต่สายครับไอ้
ผมบ้านผมอยู่ปางกูครับ
อ๋อคนปางกูเลยเนาะชื่ออย่างครับไอ้
แม่นครับ เซคู่ลังครับ
คู่รัง
แม่น
ข้างเทิงวิธีนะคู่ตั้ม
ครับผม
ข้างข้างล่างนี่คู่คู่รัง
คู่หลังนรินทร์ประมวลครับ
แน่
อยู่บ้านดอนลีครับ
ผม
อยู่
บ้านอย่างนะ
บ้านดอนลีอำเภอปางกู
อ๋อผมยืนถ่ายคลิปอยู่เมื่อกี้ผมได้ยินเพิ่นว่าแม่นคู่ตั้มอยู่บ่แม่นคู่ตั้มนครินทร์อยู่บ่เพิ่นว่า
จังหวัดศรีสะเกษครับ ครับ แม่นครับ
เพิ่นคุยกันอืม
ผู้จักผู้จักกันดีแล้วครับ แต่กี้เคยเดินสายประกวดร้องเพลงนำกัน
อ๋อ
นะครับผมแม่น
เดินสายประกวดนำกัน เราผู้ใดชนะคะ
ครับ ก็ส่วนมากสิเป็นผมชนะ
เอ้าเราเรียกว่าตานี่ครูตั้มไปใส่นอ
เออ
ครูตั้มจำกันได้บ่นี่เห็นกันและบ่เห็นกันและบ่คะ
ยังเพิ่นบ่ทันเห็นผมครับ
โอ
บ่ทันเห็น
กลับเรียน้ไปนะครับจำนวนจำกัดนะครับ
ถ้าเห็นนี่สิว่าอุ๊ย อ้ายหวัดดีครับโลด
รู้จักกันดีเลยแม่นบ่
อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับเป็น
รู้จักกันดีครับผม
ว่าจ้าจ้าจ้า
เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอ
ครับ
อ๋อคือครูลังเนาะ
ที แต่มีจำนวนจำกัด
แม่นครับ
ครูรัง
ครูลัง
อาจจะบ่ทั่วถึงได้พี่น้อง
เออ
ครูตั้ม
เด้อนะครับพอพี่
ครับผม
อ๋อ
น้องให้
แต่ว่า
จ้าจ้า
แรงเชียร์แรงใจ
ครูตั้มเราก็อาจจะมี
วันนี้ขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้เกียรตินะครับมา
มีเอ่อ พรสวรรค์ในด้านเขียนเพลงก็ได้เด้
เปิดงานกราบเรียนเชิญนะครับหลัง
แม่นครับ เพิ่นแต่งเพลงเป็น
อ๋อมันแต่งเพลงเป็น
เวทีเรานี้ได้เลยนะครับ
แต่งเพลงก็ได้ครับ
เวลาประกวดอาจจะสู้ครูรังบ่ได้
เอาที่ป้าเข้าไปแบบที่นี่
แม่นครับ
พี่น้องไปนั่งหมองนั่งบอลนะครับเพราะตอนนี้ท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เออแต่ว่าเวลาเขียนเพลงนั้น ครูหลังสู้ครูตั้มบ่ได้บัดนี้
ผมเขียนบ่เป็น <laughs> ร้องอย่าง
อัน
บ่เป็นเลยบ่
เดียวแม่นครับ
ค่ะได้พ้อกันก่อนหน้านี้นะสิได้ขึ้นไปห้องนำกันเนาะเพิ่นบ่พ้อกันก่อนหน้านี้
แม่นครับ
ตะกี้ฮ้องเพลงเดินสายประกวดนำครูตั้มน่ะใส่เพลงหยังครับประกวด
ค่ะ
ส่วนมากผมสิใช้เพลงเสรีครับ
เพลงเสรี
แม่นครับ
คันมาฮอดเวทีหน้าเวทีสาวน้อยบ่ได้ฮ้องนี่ผมสิบ่ให้เมื่อเลย
โอ้
<laughs>
เสรีรุ่งสว่างนี่บ่ครับ
แม่นผมอยากรู้ว่าอืมเพลงใดที่กินครูตั้มขาดเวลาประกวดฮ้องเพลงน่ะนะ
แต่กี้ผมร้องเพลงคนกล่อมโลกครับผม
อ่ะ ผมขอฟังหน่อยจักท่อน
เอาจักท่อนบ่ครับ
เต็มเต็มเสียงเลยอะครับ
เป็นเสียง
อยากอยากทายน้ำเด้ผมอยาก
มา
อ่ะ
มาเลย
<laughs>
สาวน้ำยืนก็มาอ้าว
ทายน้ำแน่เนาะ จ้ะ
กล่อมโลกเดียวดายให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกกลอน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อน สู่พฤกษ์พงดงดอน กล่อมสิงคอนทั่วขุนเขา ครับผม
อุ้ย
เอาส่ำ
ขน
สุดยอดสุดยอด
นี้นะครับ
คิงลูกแม่พี่น้อง
สุดยอด กูต่ำเราบ่เห็น
ครับผม
คู
กันซื่อๆ
่ คู่รัง
ครับผม บ้านดอนลี ตำบลสมอ
โอ้ยสุดยอดอีหลี
อำเภอปางกูนี่แหละครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครูเด้อจ้า
ครับผม
มาตานี่
แล้วตอนนี้ครูเฮ็ดหยังอยู่ไสนอ
ก็เป็นครูอยู่ครับ
อยู่โรงเรียนไหนคะ
อ๋อ
อยู่การอาชีพขุขันธ์ครับ
การอาชีพขุขันธ์
อ๋อจ้าจ้า
ครับผม
อัน
คุณครูมักฮ้องเพลงเนาะ
ลูกศิษย์
ครูตามครูตามครูลัง
ครูหลังเบิ่งคลิปนี้เด้อคอมเมนต์มาหลายๆว่าครูหลังร้องเพลงเป็นยังไง
ครับผม ครับผม <laughs>
ม่วนเหรอเนาะเออ อาลูก
ละล่ำเด้ละล่ำเด้
ลำก็
ได้อยู่บ่คะ
ได้อยู่แต่สู้ครูตั้มเพิ่นบ่ได้
โอ
เพิ่นไป้สาย
ถนัด
ผมสิ
ลำ
คนละแนว
ผมสิไปทางหวานจ๋า
อ่าเป็นสายประกวด
แม่นครับผม
แต่ว่าก็พอล่ำได้
พอได้ครับ
พอได้ก็ต้องฟังเด้บัดนี้
<laughs>
นักร้องสายประประกวด
อ่า
เอาเกริ่น
เออ
ๆ เนาะครับเนาะ
เอาเกริ่น
อ่าได้ค่ะครู
กุหลาบแดงกุหลาบแดงเนาะ
ครับเกริ่นก็ได้ครับ ครับ
ได้ค่ะ
กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยง
ให้กราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญทางคณะกรรมการผู้จัดงานทีมงานวัฒนธรรมร่ำรวยนะครับพร้อมด้วยท่านประธานเรียนเชิญหลังเวทีตอนนี้ได้เลยนะครับ
ดำรงความ รักไว้อย่าได้ร้างบัดคาเช่า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยามไกลเอ้ย เบิดอะไรให้นางหวนส่งคืน อย่ารอสา
ขอบคุณค่ะ คุณหลังขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เสียงแหม
ค่ะโอ้ยสุดยอดสุดยอดนะคะ
ขอบคุณครับ
คันบ่ได้เป็นอาจารย์อยู่
สิพาไปเป็นบ่
อันวิทยาลัยการอาชีพนี่
สิพาเข้าค่าย
สิให้สาวน้ำยืน พาไปฝากบอสโจเลยเด้มื้อนี้
ไปได้คือเก่าครับ
แน
แน่
่
<laughs> ใจมันรักครับใจ
แต่
ใจ
มันรัก
อย่าว่าที่ล่ะหาเรื่องใส่สาว
มันหนักไปได้คือเก่า
อา <laughs>
น้ำยืนแล้วว่าตานี่เอาแล้ว
ถ้าผมไปนะผมสิไป
เอานี่ล่ะ
โอ
โลดล่ะ
้
เป็นคุณครูล่ะค่ะดีแล้ว
ย
<laughs> ครับครับครับผม
เนาะเอาค่ะไป
สุดยอดอีหลีนะครับเอา
เป็นคุณครูของ
นี่
ครับ
ลูกๆนักเรียนเอาลูกๆนักเรียนผู้ใดเห็นครูลังเด้อมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูลังน้ำแน่นี่
ครับครูนรินทร์นะครับ
แล้ว
นรินทร์
ครูนรินทร์
นรินทร์ประมวล
คุณครูนรินทร์
เทิงเวทีครูตั้ม
ครับผม
ตั้มนครินทร์
นครินทร์
แม่นครับ
ข้างข้างล่างนี่ครูรัง
ณ
นรินทร์
นรินทร์
แม่นครับ
ครูยังรับงานอยู่บ่ครับซุมื้อนี้
รับอยู่ครับรับ
ขอรับงานนำ
รับงานอ๋อ
อ่ารับอยู่เรื่อยๆ
รับงานตามเวทีทั่วไป
แต่ว่าส่วนมากผมสิไปร้องเวทีออกทีวีจั่งซี้นะ
อ๋อไปประกวด
อ๋อไปประกวด
ผมเคยไปช่องเจ็ดอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับไปชุมทางเสียงทองก็ชนะเลิศฝ่ายชาย
โอ้
นะครับ
พี่น้องค่ะ
บ่ธรรมดาดีกรีบ่ธรรมดาเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ
นะครับพอดีผมยืนถ่ายคลิปอยู่นะครับเพิ่นก็เว้ากันเมื่อกี้นี่แม่นครูตั้มบ่แม่นบ่เพิ่นว่าแม่นครูตั้มนครินทร์บ่เพิ่นจำกันบ่ได้น่ะนะ
ครับผม
แมน
อาจ รูปร่างอาจจะเปลี่ยนไปจักนิดเนาะครูตั้มเนาะ
แม่นครับก็สิอ้วนแต่กี้เพิ่นบ่อ้วนจั่งซี้
อืม
โอ้ไปหาเพิ่นบอกค่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่
ไปบ่
ไปบ่
ไปได้อยู่บ่ครับ
ได้ค่ะไป
ไปได้เอ้าขอบคุณหลายๆคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปสาวน้ำยืน
โอเคครับ ครับ
ไปไป
สิส่งไม้ต่อให้เจ้าได้บัตตานีเด้อ
ไปเดี๋ยวพาครูลังไปหาครูต่ำกันพี่น้องค่ะ
อ้าวไปปัตตานีขอบคุณ
ไป
ได้ครับ
หลายๆครับครูโอ
ครับผ้มครับผม
ยสุดยอดอีหลีนะครับนี่
พอกันแล้วไปหาเพิ่น
อัดคลิป อ่าฟังอีลาเช็คซาวอยู่ดีๆนะครับเพิ่นคุยกันหลังเวทีนะครับแม่นครูตั้มนครินทร์บ่เพิ่นว่า แม่นอยู่บ่เพิ่นคือบ่อ้วนจังซี่ตะกี้กะสมัยเพิ่นเดินสายประกวดหุ่นเพิ่นก็จะ คือกันกับครูลังนั่นล่ะเนาะนะครับแต่ว่า มาตอนนี้ครูตั้มนี่ก็สิเอาทางดีเอาเอาดีทั้งเขียนเพลงนะครับแล้วก็ก็ยังมีรับงานนะครับสำหรับครูตั้มนะครับกับดังไปแล้วล่ะครูตั้มนะครับแต่ว่าครูลังเพิ่นบอกว่าตะกี้ประกวด
ตอนนี้นะครับทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับพร้อมด้วยท่านประธานเดินทางมาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อย
สู้ครูลังบ่ได้จักเทื่อเพิ่นว่า เอาขอบคุณหลายนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปสารต่อกับสาวน้ำยืนได้เลยนะครับขอบคุณครับ
นะครับ ทีนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญไปยังพิธีกรพิธีการนะครับขึ้นสู่บน